สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูไม้ด่างกันนะคะ อันนี้ก็ เป็นถุงทองนะคะที่ได้ชำไว้ เดี๋ยวจะได้เวลาแยกแล้วนะคะ นี่ ว่าเดี๋ยวจะเอาไปบ้านที่อ่างทองสัก กระถางหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็เป็นเงินไหลมาด่างนะคะ ด่างเหลืองขาว ด่างขาวนะคะ บางครั้งก็จะออกเป็นเหลือง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นถุงทองทั้งหมดนะคะ เพื่อนรักเพื่อนเกลอ น้องเฮงเฮง กับน้องรวยรวย เดินตามให้ติดเลยนี่ เห็นไหมคะ นี่ นั่น <laughs> เจ้าเฮงเฮงหมดกันลูก เดี๋ยวต้องอาบน้ำใหม่ <laughs> ยักซ้ายยักขวา <laughs> นี่คือน้องรวยรวยนะคะ รวยรวย รวยรวยจอมแสบ วันนี้อากาศไม่สู้ดีเลยเนาะ ร้อน ร้อนอับอับลมไม่พัดร้อนมาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ต้นของ อ้าว อันนี้ทำไมเน่าเอ่ย ว่านสารพัดพิษหรือว่า หูปลาช่อนนะคะ หางปลาช่อนนะคะ นี่ค่ะ ที่ชำไว้ก็ เรียกว่ารากทะลุแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นขาวๆแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะจำหน่ายได้แล้วนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักทายมาได้เลยนะคะสำหรับว่านสารพัดพิษนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูไม้มงคลสวยงามนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือ นางกวัก ที่เขาเรียกนางกวักนะคะ หรือว่าเศรษฐีสอดกอดทรัพย์ เศรษฐีกอดทรัพย์นะคะ ใบเขาจะม้วนๆแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นหยก มรกตนะคะ เป็นไม้เถาเลื้อยอยู่ได้ทั้งในน้ำแล้วก็อยู่ได้ทั้งกระถางแขวน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแส้ม้าหัวโตนะคะ นี่ค่ะ งามมากเลย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระถางให้ใหม่สูงๆ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นว่านกุมารทองที่เขาออกดอกไปแล้วก็ จะมีต้นขึ้นมาแทนนะคะ อันนี้อยู่ในร่มนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกวักสีมหาโพธิ์ กวักใบโพ นางกวักแล้วแต่คนจะเรียกกันนะคะ มีหลายชื่อก็ตามแต่ที่พ่อค้าเขาจะเรียกกันนะคะ เป็นไม้โบราณ โอ้ยมีตัวอะไรมาลักกินใบด้วย นี่แตกยอดอ่อนมาสวยมากเลย อันนี้ก็ถือว่ายังไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ใบแค่นี้เองนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นโบตันนะคะ ที่กำลังจะออกดอกอีกรอบนึงแล้วนะคะ รู้สึกว่าจะออกดอกทั้งตะปีเลยนะคะ วันก่อนนี้ที่โค่นต้นที่ตัดกิ่งของ ต้น กาสลองก็ รู้สึกว่ากิ่งอันนี้เขาหักไปเนาะ เอาไปไว้ที่ไหนเลยเอ่ย นี่ค่ะ เขาก็ยังเป็นอยู่นะคะ และเขาก็สามารถที่จะออกดอกได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ลองไปตัดจิ้มใหม่นะคะ ส่วนตรงนี้ก็ที่บาลังพยอมได้ชำไว้นะคะ ตอนนี้ต้นสูงมากเลย เดี๋ยวต้องตัดนะคะ แล้วก็ชำใหม่ เพราะว่าเขาสูงเกินไปแล้วก็จะไม่สวยนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อนนะคะ เป็นไม้มงคล เสริมโชคลาภ เพื่อความสวยงามนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ